อ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราก็จะมาเล่นคอร์สแชร์มินกันนะที่เราทำไปในอีเวนต์ลูกอมดาวนะครับนี่เลยก็เก็บสะสมครบแล้วนะโอ้โหกว่าจะเก็บได้ยากเหลือเกินนะนะในที่สุดเราก็ได้มานะครับก็เป็นผมเลือกเป็นคอร์สหนึ่งแชร์มินนะครับเดี๋ยวจับมาเล่นกับ อีโว นะเผื่อใครแบบมีการ์ด อี โว และรู้สึกว่าทำคอร์สมาเล่นมันจะเล่นเข้าท่าไหมนะเออมันจะดีไหมมันจะคุ้มไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะแต่ส่วนตัวเลยอ่ะผมคิดว่าถ้าคุณมี อี โว อ่ะมันก็เล่นได้นะ อี โว ใส่คอร์สได้นะคุณแค่ไปเจาะรูเจาะรูการ์ดให้มันครบสามช่องแล้วก็ซื้อคอร์สมาใส่ได้เลยนะครับแต่ต้องดูด้วยนะคอร์สมันใส่ได้เฉพาะตัวนั้นๆนะครับสำหรับแชร์มินในอีเวนต์ลูกอมดาวรอบนี้เนี่ยมันก็มาสองคอร์สเลยนะให้เลือกนะครับส่วนผมเลือกเป็นคอร์สหนึ่งแล้วกันเพิ่มการโจมตีนะครับส่วนถ้าใครชอบคอร์สสองก็ไม่ว่ากันนะเพราะคอร์สสองเนี่ยก็เพิ่มความอะไรอะเพิ่มความทนทานให้แชร์มินนะครับก็คือมีป้องกันขโมย marble นะครับแต่ส่วนตัวผมชอบคอร์สหนึ่งนะครับอ่าและอีกคำถามหนึ่งก็คือมีคนมาถามว่าเลือกได้อย่างหนึ่งเนี่ยมันมีสองคอร์สใช่ไหมโดยอนกับแชร์มินถ้าเลือกได้อย่างหนึ่งเอาอันไหนดีนะครับผมก็แนะนำอย่างนี้ถ้าคุณมีการ์ดโดยอนน่ะก็โดยอนนะครับเพราะว่าโดยอนน่ะมันแอบเหนือกว่าแชร์มินนะครับคือมันดูครบเครื่องกว่านะทั้งการป้องกันทั้งการโจมตีมันดูแบบมันดูจบกว่านะจัดเซตง่ายกว่าเล่นได้เลยนะส่วนแชร์มินเนี่ยมันแบบมันแอบขาดขาดจี้ประเภทแบบช่วยป้องกันขโมย marble นะครับเออมันก็เลยดูจะเล่นยากกว่าโดยอนนะมันเล่นลำบากกว่าจัดเซตลำบากนะครับแต่แต่ว่าแชร์มินก็ไม่ได้กากนะมันก็พอเล่นได้นะแต่โดยอนเล่นได้กว่านะครับถ้าเลือกได้อย่างหนึ่งก็ไปทำโดยอนดีกว่านะครับแต่ส่วนใครถ้าชอบแชร์มินมีแค่การ์ด อี โว ทำคอร์สมาคุ้มไหมผมบอกได้เลยคุ้มนะครับเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยคุณสามารถซื้อคอร์สได้โดยที่แบบไม่ต้องใส่ไม่ต้องเสียตังค์เออมันสามารถแบบใช้เพชรทำเว้นได้เลยนะครับถ้าใครแบบมีสักแสนหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยหาอีก ห้าหมื่น ก็ดูคุ้มๆเลยนะครับอืมก็ลองดูแล้วกันนะมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับสำหรับคอร์สหนึ่งก็เป็นเมื่อเริ่ม turn โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าแปดช่องนะครับสำหรับแชร์มินนะป่ะมาดูกันซิคอร์สเราจะแจมแค่ไหนนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยด่านที่เราเล่นนะก็เล่นด่านธรรมดาแล้วกันเพราะว่าเซตเรายังไม่ครบนะครับขาดหมวกเนรเทศนะก็คือเพชรไม่พอทำนะเลยใส่หมวกมาทับกับเกาะโล่นะครับคือจี้ใน ไอ ดี มีแค่นี้นะเป็น ไอ ดี เพิ่งปั้นนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคอร์สเราจะช่วยการโจมตีได้ดีแค่ไหนนะครับเล่นกับ อี โว เป็นยังไงนะมาเจอเป็นเดทชิบหายแล้วไม่มีป้องกันขโมย marble เนี่ยแหละจุดบอดของแชร์มินนะแต่ถ้าเล่นคนสองเราเก็บเดทได้เหมือนกันนะมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้หมวกเนรเทศด้วยนะขอคนสองแล้วกันนะครับอ่าเราได้เล่นคนสองสวยเลยนะคอร์สแชร์มินเนี่ยดีตรงที่แบบ rune มันไม่สามารถป้องกันได้นะ rune ป้องกันย้ายมันกันได้แค่ skill การ์ดนะ skill คอร์สไม่กันนะจ๊ะอันนี้คือข้อดีนะครับอะไรเดทโดดทีเดียวโล่ช้าสองโล่เลยโถเอ้ยออกดีจังวะไหนดูของเรานะครับของเรานี่ dark เลยนะ มา สไลด์เริ่ม turn แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกเลยนะครับจังหวะนี้ผมก็โดดไปก่อนทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ปาระเบิดมือใส่เดทไปทีหนึ่งแล้วก็ขังเรียบร้อยโล่แตกหมดแล้วบัตรเชิญนะครับอ่าอันนี้ยังไม่ทันทอยนะโล่หายหมดแล้วนะต่อไปเราก็จะขังเดทเลยแล้วกันนะ มา ผมจะขังเดทเลยแล้วกันนะครับขัง อ่าขังไม่ออกอ่าไม่เป็นไรนะครับปาระเบิดมือลงที่เดิมเนี่ยแหละสวยป้องกันขโมยมาเบิ้ลเขาไม่ออกนะครับ โดนปาไปแล้วขังปุ๊ขังไม่ออกนะครับโดนย้ายหมวกหายเชิญมาติดกุหลาบ เรียบร้อยนะครับตายแล้วเหลือทอยอีกสองครั้งนะครับเนี่ยมันเพิ่มการโจมตีได้แบบดุดันนะ โอ้โหทอยไม่เบิ้ลชิปหายแล้วถ้าฆ่าเขาไม่ตายดอกนี้นี่เราตายแทนนะ ผมเพิ่มความเหนียวดีกว่าวะ เรียกเงาหนึ่งทีนะครับ ขโมยมาเบิ้ลสวยตายนะครับ เนี่ย มันเพิ่มการโจมตีได้แบบดุดันนะครับทอยคนสองโอกาสชนะสูงขึ้นนะสำหรับแชมินนะครับอืมมันโจมตีหนักนะนะครับแต่อาจจะไม่หนักเท่าโดยอนแต่มันก็หนักอยู่นะอืมสำหรับแชมินเนี่ยอันนี้ขนาด อีโว นะครับคุณทำคอร์สมาใส่ อีโว แชมินเล่นก่อนก็ได้นะเพื่อในอนาคตอีเวนต์ลูกอมดาวจะเอาการ์ดตำนานมาให้แชมินทำนะคุณก็ค่อยทำตำนานเพิ่มก็ได้นะตอนนี้ก็เล่น อีโว คอร์สไปก่อนนะ มาเราเจอเป็น Hunter Pew นะครับ ตัวเนี่ยผมบอกเลยงานหยาบถ้าฆ่ามันไม่ได้มันฆ่าเรานะครับ
คนแรกทอยลูกเต๋าเลย
Hunter Pew
เข้าสู่อารีนา
Hunter Pew อ่ะสไลด์เราออกนะครับแต่ผมจะไม่สร้างเมืองนะเจอ Hunter Pew นะครับผมจะรอให้เขาออกมาก่อนนะเขาเอาอะไรมาบ้าง โอเค สิบสองไป โล่เราชาร์จสอง สองทีครบแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องถอยเยอะหรอก
ฟังก์ชันพิเศษ
อ่ะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉัน
ไม่ต้องสร้างแลนนะครับ ไม่ต้องสร้างอะไรเลยนะ เดี๋ยวเขาออกมาแบบสลายบ้านเราเล่นนะครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหทอยหน้าหลังไม่ออกกี่เปอร์เซ็นต์นะแปดสิบ โอเคอาจจะพลาดกันได้นะครับเจ็ด อันนี้คือสาบหุ่นไลกาหรือเปล่าจริงด้วยนะครับ ชิบหายแล้วอยู่แถวนี้มีโอกาสโดนสาบแล้วเนี่ย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่ะไม่เป็นไร อ่ะฮันเตอร์พิวเขาเล่นแถวนี้นะครับโอเค เฮ้ยแต่เราเอาโดรนมานี่ชิบหายแล้วอย่าพูดนะโอ้โหชิบหายเมืองขุด โดนฮันเตอร์พิวสลายแน่เลย โอ้โหข้อเสียของการพกโดรนเนี่ยแหละครับ อาจจะโดนสลายบ้านได้เลยนะ แต่ยังดีที่ฮันเตอร์พิวไม่มีคอร์สนะครับ เขาสลายเราไปแล้วโอ้โหเรียบร้อย แล้วเราไม่มีเนรเทศนะหมวกเนรเทศไม่ได้ทำมา เขาโดดเล่นสบายเลย อ้าวเขามานี่นะครับ คือการเจอฮันเตอร์พิวคือเราต้องฆ่าเขาให้ตายใน turn เลยนะถ้ามันรอดมาได้นี่งานหยาบเลยครับ อ่าสวยถอยมาข้างหน้าเลยนะครับ โอ้โหเขาเล่นตรงนี้เราจะโจมตีไม่โดนเขานะครับ พอได้แล้ว
แลนด์มาร์ค
โอเคเรามีเงาข้างหลังเล่นเล่นแล้วเราก็สไลด์เลยนะครับโอเคคอร์สแปดสิบออกดีนะ แล้วก็ลงเมืองแล้วก็ไปขังเขาหนึ่งที
จะย้าย
โอ้ขังไม่ออกเรียกเงาไม่ออกเชิญไปหนึ่งทีปาระเบิดมือไม่ออกด้วยทอยหน้าหลังไม่ออกอือ อะไรวะเนี่ย หกออกแปด
เจ็ด
เอาเจ็ด โอ้อะอย่าเพิ่งสร้างแล้วกันโดนวิกแน่เลยว่ะ เล่นผิดเล่นผิดเราเล่นผิดนะครับเมื่อกี้ ผมนึกว่า ผมยังไม่ได้ใช้ทอยเต๋าเบิ้ลนะ ผมเลยจะทอยหกเมื่อกี้เนี่ย แต่ที่ไหนได้เราใช้ไปแล้วนะครับเราลืม
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาใช้หมวกอะไรเขาก็ไม่ได้ใส่หมวกนี่หว่าทำไมทอยแม่นจังวะ อ๋อบัฟโอ้ยอ่าเขาทอยสิบ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายโอเคออกดีอยู่นะครับสลับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแชร์มินนะ โอเคพอได้แล้วเฮ้ย เล่นอยู่คนเดียวนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
มา โดนดูดอยู่นั่นแหละโอ้โหหมวกหมดแล้ว ยังได้ทอยอีกเกอหมวกหมดแล้วนะ หมวกแชร์มินหมดแล้วจะไปไหน สามหกตรงนู้น ดูดเราทีหนึ่งอย่าติดกุหลาบนะแชร์มินลูกรัก ยกเลิกค่าประทางให้หน่อย ติดกุหลาบโอ้แชร์มินตายนะครับติดกุหลาบ
ตาฉันแล้ว
คอร์สไม่ออกโอ้โหแพ้ฮันเตอร์พิวแบบติดกุหลาบนะแบบนี้รับไม่ได้มากๆเต๋าแตกซะด้วย เออบ้านหลังไหนแพงของฮันเตอร์พิววะ ไปข้างหลังก็ไม่ได้ เต๋าเราแตกนะครับโอ้โหแพ้ แพ้นะครับ
ฉันกรุณาเลือก
อ่ะเรายอมไปเลย
ย้ายใช้การ์ดป้องกันนะ
ยอมไปเลยนะเพราะว่าเราไม่ไหวแล้วเราติดกุหลาบนะเอาไหม เล่นพลาดเล่นพลาด
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เล่นพลาดนะครับโอ้โหโทษทีไปเอาใหม่ โดนฮันเตอร์พิวไม่ได้วิกนะโดนฮันเตอร์พิวล้มนะครับติดกุหลาบตาย อ่ะเราเจอเป็นไนกี้นะครับมี buff หรือเปล่าเนี่ย อ่าเป็นไนกี้เก่านะครับ
จะได้เล่นก่อน
โอ้มีกุหลาบ น่ากลัวเหมือนเดิมนะเพราะว่าเราไม่มีเนรเทศไง เราไม่มีหมวกเนรเทศเพราะฉะนั้นไนกี้นี่โดดรัวๆอ่าแต่ยังดีเราได้เล่นคนสองนะครับน่าจะเก็บไนกี้ได้อยู่นะเพราะว่าไนกี้อ่ะเขาไม่มีป้องกันขโมยมาเบิ้ลไง
ได้เล่น
เราน่าจะเล่นสบายขึ้นเยอะครับ สำหรับแผนการเล่นแชร์มินผมก็คิดไว้ประมาณเนี่ยผมจะเล่นเซตนี้แหละนะครับขาดแค่หมวกเนรเทศแล้วผมจะไปหาออฟป้องกันขโมยมาเบิลมาใส่แทนนะสามห้าก็จะใส่นะครับ อ่าไนกี้เขาไปแล้วนะครับ
สอง
ออโต้ไปแล้ว อ่ะ
สอง
อ่ะเขากลับมาแล้ว เน็ตสงสัยเน็ตมีปัญหานะครับ ไม่ได้ชาร์จโลแบบนี้ อืม เราก็สไลด์แล้วใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกดีมากนะสาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยไม่มีสาบดิสาบมาจากไหนบัตรเชิญหนึ่งที ปาระเบิดมือไม่ออกนะด้วยความเป็น อีโว ไง สองถอยหลัง สวย
สิบสอง กรุณาเลือกพื้นที่
เราก็ ขังซะเลยนะครับขังเรียกมาปาระเบิดมือไม่ออกนะครับ ปาระเบิดมือเรา หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ติดกุหลาบไป ตัดการ์ดไป อ่ะเขายอมตายเลยนะครับ
ยอด
อืม สงสัยเน็ตมีปัญหานะไปเราก็ไปต่อเลยนะครับ
ฉัน ยอดนักลงทุน
มาเราก็เจอเป็น President Crow นะครับมีมีมีผีเสื้อไหมมี
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คือถ้า President Crow ไม่มีผีเสื้อผมจะมองว่าแชร์มินนะมันเป็นตัวสู้กับ President Crow ได้นะแต่พอมีผีเสื้อเงี้ยคือลำบาก ลำบากจริงๆ เขามีโดนซะด้วย อ่ะผมจะยังไม่สร้างแล้วกันนะกลัวโดนเขาผุดแล้วเขาจะเชิญอีกาเลยนะครับ มา สองใช้คู่ขี้ไปเลย
สี่
ใช้ทอยเบิลเดี๋ยวโอ้โหเกาะลอยฟ้าโล่ชาร์จไม่ค่อยดีเลย
สิบสอง ฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอ้โหชาร์จโล่เดียวโดนย้ายอีกาแน่ๆ โอ้โหออกสิบเอ็ดนะครับอ่าไม่เป็นไร
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอ้โห ตายนะครับแบบนี้เนี่ย โดนย้ายอีกาแน่เลยอ่ะ มีโล่เดียวชาร์จโล่เดียวเนี่ย อ่ะโดนแล้ว แต่ดอกนี้ผีเสื้อเขายังไม่ออกนะครับเราสามารถยกเลิกค่าผ่านทางเขาได้ ยกเลิกไป
การป้องกันนะ
ยกเลิกไม่ออกนะครับ
ใช้การป้องกัน
อ๋อโดนตัดโอ้ตายไปเถอะอย่างนั้นอ่ะ
ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย
แตกนะครับ
โหย
ก็ประมาณนี้นะสำหรับแชร์มินนะครับ
แล้วเชียว
อ่ะเจอคนเดิมผมขอคนสองบ้างได้ไหมอ่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คือเราเก็บเขาได้นะ ถ้าคนสองนะครับคือมันวัดกันเลยนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ่ามาตานี้เราเอาขอเอาคืนบ้างนะครับ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
แสดงความสามารถของคอร์สใหม่ให้ดูหน่อยซินะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โปร ไม่มีการเอฟเฟกต์แบบนี้ติดกุหลาบง่ายๆได้มากนะครับ
สอง
อืม โอเคแปนโคไม่ออกครับเมืองเราก็ไม่ผุดนะ
สาม
ต้องให้เขาสร้างแลนด์ไว้เยอะๆเพื่อที่เราจะได้ใช้เมืองผุดนะ อ่า เมืองผุดเมืองผุดผุดให้หน่อยเฮ้ย สวยนะครับ โอเคโอ้โหคอแจมินโอ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อุตส่าห์ได้ทอยคนสองดันไม่ออกซะงั้นนะแล้วก่อลอยฟ้าเป็นไรเนี่ยสิบสอง ดีนะหมวกอาร์คชิลยังออกดีอยู่นะครับ ไปเราก็ไปโจมตีเขาเลยขัง
ที่ที่จะย้าย
ขังเรียบร้อยครับปาแล้วเปิดมือไป
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็บัตรเชิญไปโดนกุหลาบไป เอ้า ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายสามห้ากันได้ไงวะเนี่ยโถ่เอ้ยออกได้ไงนะครับ สามห้า กันกุหลาบเราไปแล้วขังสวย โอเคย้ายแถวเราออกโดดมานี่นะครับ ลงนี่
ที่ที่จะย้าย
ปาระเบิดมือขโมยมาเบิ้ลเป็นหนึ่งที อ่าโค ไม่มีสิทธิ์ตอบโต้เรานะครับ เจ็ดก่อลอยฟ้าเป็นไรเนี่ยไม่ออกนะครับโอ้ย ไปปาระเบิดมือหนึ่งทีนะครับ
ย้าย
ปาระเบิดมือตายนะครับเรียบร้อยตายคากงนะ นี่นะครับมันอยู่ที่ใครเปิดก่อนนะเปิดก่อนตายก่อนแค่นั้นแหละนะครับ เออเนี่ยมันก็พอเล่นได้นะครับโจมตีได้นี่ขนาดเราไม่ได้ใช้ความสามารถของคอร์สนะเนี่ย คือมันยังไงอะคอร์สไม่ออกนะครับเมื่อกี้ถ้าคอร์สออกเราโจมตีหนักกว่านี้แน่นอนนะ อ่าแชร์มินกับแชร์มินนะครับ ของเขาเซตอะไรวะ
ว่าใครจะได้
เป็น อี โว นะครับ อืม ไม่มีเนรเทศเหมือนกันเลยนะแต่เราได้เล่นคนสองเราค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างได้เปรียบคือได้เปรียบเยอะเลยนะครับ เนี่ยถ้าแชร์มินทำคอร์สหนึ่งมาเนี่ย โหดนะครับอืมช่วยโจมตีได้เยอะเลย ไหนดูเซตเข้าใหม่ดีน่าสนใจปะวะ ใส่แปน
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ดูน่าสนใจดีนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ของเรามีอะไรบ้างวะ
สอง
ไม่มีการวิกเนี่ย เมืองพุทธนายเมืองพุทธ โดนดีเจเราไม่ผุดเลยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เออเมืองผุดแล้วนะครับโอเคสวยเลยนะ และอีกอย่างนะคุณทำคอร์สมาเนี่ยดูโมเดลนะครับสวยมากๆเลยนะ อ่าโอเคแล้วก็สไลด์นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราออกนะแล้วก็สไลด์ไปตรงนู้นนะขังไปหนึ่งที
ที่ที่จะย้าย
ขังขังไม่ออกนะครับปาระเบิดมือไปหนึ่งที
สร้างแลนด์มาร์ค
ขังแหมขังไม่ออกนะครับทอยไป สองนะครับขัง
สอง
เน้นขังอย่างเดียวขังสวยโล่แตกไปหนึ่งที เงาถูกยกเลิกนะครับบัตรเชิญหนึ่งที
แล้ว
ไม่ออกอ่ะไม่เป็นไรสองกลับหลังไปหนึ่งที ขังสวยนะครับขังเสร็จปุ๊บย้ายปาระเบิดมือ เรียบร้อยครับย้ายเงามา ติดกุหลาบไป กุหลาบโดนยกเลิกครับอ่าไม่เป็นไรเขากู้กันมาเราเหลือทอยอีกครั้งหนึ่งก่อลอยฟ้าไม่ออกอีกแล้วเก้าสวย
เก้า
ไปแล้วก็ขังไปทีหนึ่ง
จะย้าย
ขังไม่ออกแล้วปาระเบิดมือไปชนะนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะ สเต็ปการเล่นก็ประมาณนี้ครับของผมเล่นเซตขังไงเล่นสายขังก็ประมาณนี้นะครับไปอีกตาหนึ่งแล้วกันนะอ่ะก็จะเป็นโครธรรมดานะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา โอเคเราเล่นคนแรกครับ
ถอยลูกเต๋า
เดี๋ยวมาดูซิว่าป้องกันเราจะออกไหมนะสำหรับ ป้องกันไอ้ยกเลิกข้ามบรรทางเนี่ยนะครับ ตอนโอ้โหคอร์สคอร์สเน่าไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรสิบสองไป คอร์สแปดสิบนะครับ
สิบสอง
ก็มีโอกาสไม่ออกเหมือนกันนะ
กรุณาเลือก
มีเมืองผุดไหมไม่มี
ตาฉันแล้ว
สอง สวย
สอง กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ปาระเบิดมือ
แลนด์มาร์คสร้างแลนด์
อ่าโล่ชาร์จสองโอเคมันต้องงี้ดิวะ ออกห้าอ่ะไม่เป็นไร
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอ้โหปาระเบิดมือไม่ออกนะครับอ่ะไม่เป็นไร ปาระเบิดมือเราหกสิบเก้านะนี่คือ อี โว อัพไม่เต็มนะครับถ้าอัพเต็มมันจะเป็นเจ็ดสิบนะ โอ้โหแล้วแปนโคออกเลยนะอีกาออกไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
อีกาไม่ออกนะครับเพราะว่าไอ้ skill ลดไอ้นี่เขาออกนะ โอเคยังรอดอยู่
สิบสอง
เอาและทีนี้เขาจะเชิญอีกายังนะครับ อ่าโอ้โหเขาเล่นอะไรของเขาเนี่ยเขามีเกาะลอยฟ้าแต่เขาไม่ยอมโดดลงแลนเลยนะ อ่าเรียบร้อยครับโดนไป เราก็สไลด์ครับสไลด์หนึ่งทีขังเรียบร้อยครับบัตรเชิญมาติดกุหลาบตาย เรียบร้อยติดกุหลาบนะครับ นี่ถ้าใส่คอร์สหนึ่งมาเนี่ยมันเพิ่มการโจมตีได้นะครับอืมมันโจมตีหนักขึ้นขึ้นเยอะเลยนะช่วยให้แชร์มินเนี่ยน่าเล่นขึ้นเยอะนะครับอืมสำหรับแชร์มินก็ประมาณนี้นะครับคอร์สนะก็อย่างว่าไหนๆทอยคนแรกมันก็ตายอยู่แล้วนะเราก็เลยทอยคนสองขอโหดๆไปเลยแล้วกันนะส่วนเซตที่ผมจะเล่นเนี่ยแชร์มินคิดในหัวก็น่าจะใส่แค่หมวกเนรเทศไปแล้วก็หาออฟ ออฟป้องกันขโมย marble ใส่นะครับเออน่าจะดูดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับแชร์มินนะผมพอดีผมชอบเล่นเซตนี้ครับเล่นเล่นในแถวโจมตีในแถวบัตรเชิญขังอะไรประมาณเนี้ยนะครับมันเล่นดูง่ายดีนะครับสำหรับใครที่ต้องการคอร์สนะครับแชร์มินก็นี่คือโอกาสเลยนะเป็นโอกาสที่คุณเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์นะครับสามารถ ใช้เพชรหาลูกอมดาวหรือสะสมลูกอมดาวและมาแลกได้เลยนะเป็นคอร์สนะช่วยให้แบบ คุณมีกำลังใจในการเล่นสายฟรีได้มากขึ้นนะครับเออก็ฝากไว้ด้วยนะใครทำเว้นก็ขอให้โชคดีกับการทำเว้นแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย